ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหากันนะคะ อยากจะขอชวนคุณผู้ชมทาง YouTube นะคะ มาร่วมสนับสนุนเราเป็นรายเดือนค่ะ ผ่านทางการกดปุ่มสมัครนะคะ หรือปุ่มจอยค่ะ ที่อยู่ทางข้างปุ่ม subscribe นะคะ แล้วก็เลือกแพ็กเกจในการสนับสนุนเราค่ะ และคุณผู้ชมก็ยังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ผ่านทางบัญชีธนาคารนะคะ ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้เลยค่ะ ศิลปะบาโร้กคืออะไร คำจำกัดความที่สั้นและได้ใจความที่สุดนะคะ ก็คือเยอะค่ะ เยอะและเยอะค่ะ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะคะ more is more ค่ะ ผู้ใหญ่บางคนเนี่ยจะเรียกศิลปะแบบนี้ว่าเป็นศิลปะแบบรุงรังนะคะ แต่สำหรับหลาย ๆ คนค่ะ ศิลปะบาโร้กคือความ mass mass ในที่นี้นะคะ หมายความถึงคนส่วนใหญ่ค่ะ และหมายถึงคนส่วนใหญ่ในช่วงศตวรรษที่ 17 ถึงกลางๆศตวรรษที่ 18 เป็นสไตล์ของศิลปะทั้งงานปั้น งานสถาปัตยกรรม งาน painting แล้วก็งานด้านดนตรีค่ะ ที่คนหมู่มากเนี่ยชอบนะคะ แต่นักวิจารณ์ศิลปะและนักวิชาการที่มีชื่อเสียง ต่างก็พากันคว่ำปากทำจมูกฟุดฟิตใส่ไม่โอเคกันมาอย่างต่อเนื่องค่ะคำว่าบาโร้กนะคะเป็นภาษาโปรตุเกสค่ะ แปลตรงๆก็คือไข่มุกค่ะ แต่ไม่ใช่ไข่มุกแบบกลมๆ perfect นะคะ แต่ว่าเป็นไข่มุกเบี้ยวค่ะ ถ้าคุณเป็นคนที่ชมชอบในไข่มุกนะคะ คุณก็จะทราบว่าไข่มุกบาโร้กนั้นเนี่ยไม่มีเม็ดไหนที่เหมือนกันเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะมีฟอร์มมี shape ที่ต่างกันนะคะ เบี้ยวมาก เบี้ยวน้อย เบี้ยวซ้าย เบี้ยวขวา แล้วก็จะมีทุกสีสันนะคะ แต่จุดเด่นของไข่มุกบาโร้กนะคะ ก็คือคุณจะละสายตาจากเขายากมากค่ะ เพราะว่าเขามีอะไรให้คุณดูเยอะเหลือเกิน และเขาก็ยังมีความแวววาวนะคะ มีความสะท้อนแสงนะคะ มองในแสงหรือมุมที่ต่างกันเนี่ยเขาก็จะดูเหมือนมุกคนละเม็ดกันเลยค่ะ ศิลปะบาโร้กก็เช่นเดียวกันนะคะ คือเน้นขายความว้าวค่ะ ความเวอร์ ความอลังการ ความยิ่งใหญ่หรูหรานะคะ เห็นแล้วเนี่ยแบบอยากจะคุกเข่าลงไปกราบในความยิ่งใหญ่ค่ะ เหมือนได้สัมผัสกับสิ่งที่สูงส่งกว่าเรามากๆอะไรประมาณนี้เลยนะคะ ศิลปะยุคบาโร้กนะคะ เดินทางมาถึงหลังจากยุคเรเนซองส์และแมนเนอริซึมค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะในยุคบาโร้กเนี่ยคนตอนนั้นก็ไม่ได้บอกว่านี่คือยุคบาโร้กนะคะ แต่ว่าเป็นการนิยามและตั้งชื่อในภายหลังโดยนักประวัติศาสตร์ศิลปะค่ะ แต่ก็นั่นแหละค่ะคำว่าบาโร้กนั้นนะคะ ในสายตาของนักวิชาการและนักวิจารณ์ศิลปะเนี่ยเป็นคำที่มีความหมายในเชิงดูแคลนนิดๆนะคะ บางท่านเนี่ยบอกว่าอะไรที่เป็นบาโร้กเนี่ยคือสิ่งที่ซับซ้อนมากโดยไม่จำเป็นนะคะหรือว่าซับซ้อนเยอะแยะแต่ไร้ประโยชน์ เอาง่ายๆนะคะ ก็คือคำว่าบาโร้กในช่วงแรกๆเนี่ยไม่ใช่คำชมก็แล้วกันค่ะ อย่างเช่นบาโร้กมากอะไรแบบนี้ค่ะ ศิลปะสไตล์บาโร้กนะคะกำเนิดขึ้นด้วยเหตุผลทางการเมืองค่ะ คือเป็นการแก้เกมของศาสนจักรคาทอลิกนะคะ ที่พยายามจะกอบกู้ความนิยมของตนเองกลับมาค่ะ หลังจากที่เกิดการแยกตัวนะคะ หรือว่าที่เรียกว่า Protestant Reformation ค่ะ คุณอาจจะเคยได้ยินชื่อมาร์ตินลูเทอร์นะคะ มาร์ตินลูเทอร์เนี่ยเป็นพระในศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกนะคะ แล้วก็เป็นอาจารย์สอนวิชาเทววิทยาชาวเยอรมัน มาร์ตินลูเทอร์เนี่ยมีชีวิตอยู่ในช่วงศตวรรษที่ 16 เขาเป็นคนที่เริ่มต้นคลื่นของการปฏิรูปศาสนาคริสต์แบบโรมันคาทอลิก เพราะว่าศาสนาจักรคาทอลิกในตอนนั้นนะคะ มีอำนาจทางการเมืองสูงมากค่ะ สันตะปาปาเนี่ยเป็นผู้นำประเทศนะคะ มีอำนาจเหนือกษัตริย์ต่างๆในยุโรปหลายประเทศเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ศาสนาจักรเนี่ยยังรวยมากค่ะ พระชั้นสูงเนี่ยใช้ชีวิตอย่างหรูหรานะคะ แต่สิ่งที่มาร์ตินลูเทอร์รับไม่ได้มากที่สุดนะคะ ก็เห็นจะเป็นการที่คนรวยค่ะ สามารถจะซื้ออภัยโทษจากพระเจ้าได้ผ่านทางโบสถ์ค่ะ คือว่าไปทำอะไรเลวร้ายมาขนาดไหนนะคะ ขอเพียงแต่มีเงินจ่ายค่ะ ศาสนาจักรเนี่ยก็จะออกใบอภัยโทษให้ค่ะ เรียกว่าอำนาจเงินเนี่ยช่วยให้คนบาปกลายเป็นคนดีได้นั่นแหละ และด้วยการขายใบยกบาปพวกนี้อย่างเป็นล่ำเป็นสันนะคะ ก็ยิ่งทำให้ศาสนาจักรเนี่ยร่ำรวยอู้ฟู่ขึ้นไปอีกค่ะ รูปเคารพต่างๆนะคะ เช่น พระเยซูบนไม้กางเขนนะคะ หรือว่ารูปปั้นพระแม่มารีในเหตุการณ์ต่างๆ ตามในพระคัมภีร์นะคะ ซึ่งถ้าเผื่อว่าว่ากันตามพระคัมภีร์เก่าของคริสตศาสนาเนี่ยเขาเขียนไว้อย่างชัดเจนค่ะ ว่าชาวคริสต์เนี่ยจะต้องไม่บูชารูปเคารพใดๆนะคะ พระคัมภีร์เก่าเนี่ยได้บอกว่าพระเจ้าเนี่ยไม่ชอบสิ่งเหล่านี้ค่ะ การมีรูปเคารพเนี่ยเป็นสิ่งผิดบาปจะทรงทำลายเสียนะคะ แต่ในยุคที่มาร์ตินลูเทอร์ใช้ชีวิตอยู่นั้นเนี่ยก็คือปลายยุคเรเนซองส์นะคะ ศิลปะเกี่ยวกับศาสนาเนี่ยคือแทบจะเป็นนิยามของยุคสมัยเลยทีเดียว มาร์ตินลูเทอร์นะคะจึงเขียนแถลงการ 95 ข้อเกี่ยวกับความไม่ถูกต้องของศาสนาจักรคาทอลิกค่ะ แล้วก็ไปตอกไว้นะคะที่ประตูโบสถ์ค่ะ ผลปรากฏว่ามาร์ตินลูเทอร์นะคะถูกศาสนาจักรคาทอลิกเนรเทศค่ะ แล้วก็เกือบเอาชีวิตไม่รอดเลยนะคะ ยังดีค่ะที่มีเจ้านายทางเยอรมันเนี่ยรับตัวไว้อุปถัมภ์ค่ะ แม้ว่าจะถูกขับออกจากศาสนาจักรนะคะ แต่ก็มีคนเห็นด้วยกับมาร์ตินลูเทอร์ไม่น้อยค่ะ แนวคิดแบบโปรเตสแตนต์เนี่ยได้รับความนิยมนะคะ และแพร่ขยายไปในยุโรปเหนือ ตั้งแต่เยอรมัน สแกนดิเนเวียนะคะ แล้วก็ดินแดนแถบฝั่งทะเลบอลติกค่ะ ด้วยความที่ไม่เห็นด้วยกับการมีรูปเคารพนะคะ แล้วก็ไม่อินกับทุนนิยมในศาสนานะคะ และเน้นการศึกษาพระคัมภีร์ค่ะ ความเป็นโปรเตสแตนต์นะคะ จึงหมายถึงความเรียบง่าย ไม่หรูหรา ไม่มีพิธีรีตองนะคะ มาร์ตินลูเทอร์เนี่ยเป็นคนแรกค่ะที่แปลพระคัมภีร์จากภาษาละตินนะคะ มาเป็นภาษาเยอรมันค่ะ นี่คือการดึงอำนาจจากพระมาสู่ประชาชนอย่างพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าทำให้ประชาชนเนี่ยสามารถอ่านพระคัมภีร์เองได้ค่ะ ไม่ต้องให้พระเล่าให้ฟังนะคะ เรียกว่าเป็นการตัดตัวกลางออกค่ะ เราสามารถติดต่อทำความเข้าใจกับพระเจ้าได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องมีคนคอยพูดแทนว่างั้นเถอะ สิ่งนี้เนี่ยทำให้ศาสนาจักรดั้งเดิมเนี่ยเสียรังวัดไปเยอะมากเลยค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ หลังจากการแยกตัวนะคะ ซึ่งสร้างความสั่นคลอนเป็นอันมากนะคะ ทีแรกเนี่ยศาสนาจักรคาทอลิกก็เลยพยายามแก้เกมค่ะ โดยการลดความหรูหราลงนะคะ คือทำตัวเรียบง่ายมากขึ้น ไม่เยอะไม่แยะนะคะ พยายามจะบอกทุกคนว่า เฮ้ย เราก็ไม่ได้เยอะนะ จริงๆแล้วอ่ะเราก็เรียบง่ายมินิมอลได้เหมือนกันการลดความเยอะของศาสนาจักรคาทอลิกนะคะ ด้วยการมินิมอลลงแบบนี้เนี่ยก็เป็นที่ถูกใจนะคะ เหล่านักวิชาการนักคิดนักเขียนนะคะ แล้วก็ผู้คนที่เคร่งศาสนาก็ชอบกันมากค่ะ เพราะสิ่งที่มาร์ตินลูเทอร์พูดเนี่ยก็ทำให้พวกนี้สั่นคลอนอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน แต่ว่าความมินิมอลนี้นะคะ ไม่ได้ช่วยให้ศาสนาจักรได้รับความนิยมมากขึ้นกับคนหมู่มากค่ะ คือกลายเป็นว่าไม่ mass ค่ะ mass ไม่อินนะคะ กระแสไม่มาค่ะ คนก็เฉย ยๆนะคะ เข้าโบสถ์กันตามหน้าที่ค่ะ ไม่ได้รู้สึกว่ามีความตื่นเต้น หรือว่าเต็มใจที่จะมาโบสถ์และนี่นะคะก็คือที่มาของการปรับเปลี่ยนแนวทางของศาสนจักรคาทอลิกค่ะ เพื่อเรียกความนิยมกลับมาค่ะ ศิลปะสไตล์บาโรกนะคะ คือการพยายามดึงคนให้กลับมานิยมศาสนจักรอีกครั้งหนึ่งค่ะ และคนที่ศาสนจักรต้องการเนี่ยก็ไม่ใช่คนส่วนน้อยระดับบนนะคะ แต่ว่าเป็นคนหมู่มากนะคะ หรือว่าชาวบ้าน mass mass นั่นแหละค่ะ จะทำยังไงให้ชาวบ้านกลับมาอินคะก็ต้องให้อารมณ์มันได้นะสิคะ ต้องสร้าง wow factor ค่ะ ก็ต้องให้คนเห็นแล้วอึ้งนะคะ ทึ่งตะลึงในความยิ่งใหญ่และศักดิ์สิทธิ์บาโรกสไตล์เนี่ยจึงมีรากฐานเป็นงานสถาปัตยกรรมเป็นอย่างแรก เพราะว่าเริ่มที่ตัวอาคารนะคะ ซึ่งก็คือโบสถ์นั่นเอง แล้วก็ตามมาด้วยงานตกแต่งภายในนะคะ ซึ่งก็คืองานจิตรกรรมนะคะ งานปั้น ทั้งรูปปั้น และส่วนประดับประดาอาคารนั่นเองค่ะ การปรับปรุงงานทางด้านการตลาดอย่างยิ่งใหญ่ในครั้งนี้นะคะ เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ จากการวาง layout ของโบสถ์ค่ะ นั่นก็คือโบสถ์แบบบาโรกเนี่ยจะมีพื้นที่ตรงกลางใหญ่โตนะคะ เพื่อให้สาธุชนเนี่ยได้ใกล้ชิดกับแท่นบูชาค่ะ มีหลังคาโดมให้แสงส่องเข้ามานะคะ ที่พื้นเบื้องล่างค่ะ แล้วโดมนี้เนี่ยยังเป็นสัญลักษณ์ของการเชื่อมต่อกันระหว่างโลกมนุษย์กับสวงสวรรค์ด้วย ภายในโดมเนี่ยจะประดับตกแต่งด้วยภาพจิตรกรรมเทวดาและเหล่านักบุญค่ะ ความแตกต่างนะคะ ระหว่างสไตล์บาโรกกับสไตล์เรเนซองส์ที่มาก่อนหน้านี้เนี่ยจะต่างกันที่ความแน่นค่ะ ต่างกันที่ความเยอะนะคะ ถ้าเราจะบอกว่าภาพจิตรกรรมใน Sistine Chapel ของไมเคิลแองเจโลคือตัวแทนของจิตรกรรมเรเนซองส์ซึ่งก็เป็นภาพเล่าเรื่องราวในพระคัมภีร์นะคะ แต่ละช่องคือ 1 ภาพเนี่ยเป็น 1 เรื่องราวใช่ไหมคะ เวลาดูเนี่ยต้องให้ดูไปทีละช่องทีละช่อง แต่ว่าจิตรกรรมศิลปะสไตล์บาโรกค่ะ ไม่เหมือนกันค่ะ บาโรกเนี่ยจะถูกวาดขึ้นมา เพื่อให้แหงนหน้าขึ้นไปเห็นปั๊บเนี่ยดูทีเดียวแล้วก็แบบว่ากรี๊ดทำไมถึงยิ่งใหญ่ขนาดนี้อะไรอย่างนี้นะคะ คือทั้งหมดเนี่ยคือรูปเดียวค่ะ ดูทีเดียวว้าวไปเลย เล่นใหญ่ที่สุดนะคะ นอกจากงานวาดแล้วเนี่ยก็ยังมีการผสมผสานงานปูนปั้นนะคะ หรือที่เรียกว่าสตักโกนะคะ และภาพจิตรกรรมที่ผสมผสานกับงานสถาปัตยกรรมค่ะ เช่นภาพเทวดาที่มองลงมาจากคานหรือราวบันไดนะคะ เขาจะวาดแบบให้หลอกลวงสายตาว่ามีคนจริงๆเนี่ยยืนมองลงมาข้างล่างค่ะ ความแตกต่างภายในโบสถ์นะคะ ก็เน้นการกระตุ้นอารมณ์ค่ะ แล้วก็สร้างความประทับใจแก่ผู้พบเห็นนะคะ อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่แรกนะคะ ก็คือความเยอะความแน่นนะคะ ความอร่าม ความว้าว แล้วก็ว้าวขึ้นเรื่อยๆค่ะ ใครเล่นใหญ่ก็ต้องมีคนมาทำให้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะ เปรียบเทียบสไตล์งานสถาปัตยกรรมเรเนซองส์กับบาโรกค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็คืองานสถาปัตยกรรมแบบเรเนซองส์เนี่ยจะมีความพยายามที่จะกลับไปสู่รากเหง้าความเป็นสถาปัตยกรรมกรีกและโรมันนะคะ เน้นความสมมาตรความงามสง่านะคะ แล้วก็ดูเรียบไปเลยค่ะ ถ้าเผื่อว่าเปรียบเทียบกับโบสถ์ในช่วง High Baroque นะคะ เมื่อพูดถึงบาโรกนะคะ เราจะไม่พูดถึงลอเรนโซ แบนินีก็ไม่ได้ค่ะ แบนินีนะคะเป็นดีไซเนอร์ สถาปนิก และประติมากรที่มีชื่อเสียงที่สุดในยุคบาโรกนะคะ เรียกว่าเป็นคุณพ่อของยุคบาโรกเลยก็ว่าได้ค่ะ แบนินีเนี่ยรับใช้โป๊ปหลายพระองค์มากนะคะ และสถาปัตยกรรมบาโรกสำคัญสำคัญมากมายที่เราเห็นและศึกษากันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยก็คืองานของแบนินีค่ะ งานที่สำคัญสำคัญเนี่ยได้แก่จัตุรัสเซนต์ปีเตอร์นะคะที่วาติกัน ปาลาโซบาเบรินีซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งชาติที่กรุงโรมนะคะ แท่นบูชานะคะที่อยู่เหนือหลุมฝังศพของเซนต์ปีเตอร์นะคะที่ตั้งอยู่ที่กลางเซนต์ปีเตอร์สบาซิลิกา สกาลารีเจียนะคะบันไดทางขึ้นพระราชวังแห่งวาติกันค่ะ แล้วก็ที่ประดิษฐานบัลลังก์ของเซนต์ปีเตอร์ค่ะ อยู่ที่เซนต์ปีเตอร์สบาซิลิกาซึ่งถือว่าเป็นโป๊ปองค์แรกของศาสนาจักรโรมันคาทอลิกนะคะ เบอร์นินีเนี่ยยังเคยได้รับเชิญจากพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 แห่งฝรั่งเศสค่ะ ให้ไปทำงานที่พระราชวังแวร์ซายด้วย และรูปแกะสลักหินอ่อนครึ่งตัวของพระเจ้าหลุยส์เนี่ยที่โด่งดังมากๆเนี่ยก็เป็นผลงานของแบนินีเช่นกันค่ะ งานชิ้นหนึ่งนะคะที่เป็นตัวแทนของช่วงเวลาการปฏิรูปคาทอลิกด้วยศิลปะแนวบาโรกได้ดีเนี่ยก็คือรูปแกะสลักหินอ่อน Ecstasy of Saint Teresa ค่ะ ที่เล่าเรื่องประสบการณ์การเข้าถึงพระเจ้าของนักบุญหญิงเทเรซานะคะ ที่พระเจ้ามาในรูปของเทวดา เอาศรแห่งความรักมาปักอกเธอในนิมิต นักประวัติศาสตร์ศิลปะเชื่อว่านะคะแบนินีได้รับอิทธิพลจากโอเปร่าค่ะ ซึ่งเป็นศาสตร์ของการแสดงที่เพิ่งเกิดขึ้นในยุคใกล้ๆกันนะคะ และแบนินีเนี่ยก็หยิบเทคนิคนี้เนี่ยมา mix เพื่อรับใช้ในงานของศาสนาค่ะ รูปแกะสลักนักบุญเทเรซาชิ้นนี้นะคะ ถ้าเผื่อว่าจะว่ากันตามความเป็นจริงเนี่ยตัวนักบุญเทเรซาเนี่ยก็ควรจะเป็นผู้หญิงในวัยประมาณ 50 กว่าๆตรงกับช่วงที่เกิดนิมิตนี้นะคะ แต่แบนินี่เนี่ยเลือกที่จะ create งานชิ้นนี้นะคะ ให้นักบุญเทเรซาเนี่ยอยู่ในช่วงวัยที่ดูสาวกว่านั้นหน่อยนะคะ คุณผู้ชมลองสังเกตท่าทางและสีหน้าของรูปปั้นนี้นะคะ คือจะมีความดราม่ามีความ dramatic นะคะ หรือว่าที่แปลเป็นไทยเนี่ยก็คือเขาจะแปลว่ามีความเป็นนาฏกรรมนะคะ หรือว่ามีการแสดงออกที่เกินไปจากความเป็นจริงนะคะ ความเหนือจริงเนี่ยถูกชูให้เด่นขึ้นมานะคะ เพื่อสื่อถึงความสุขจากปาฏิหาริย์ของการได้พบกับพระเจ้า งานชิ้นนี้ไม่ต่างอะไรจากการแสดงโอเปร่านะคะ แต่ว่าสามารถที่จะยกโอเปร่าในรูปแบบนี้เนี่ยเข้ามาอยู่ในโบสถ์ได้ นี่คือจุดร่วมหลักๆของบาโรกนะคะ กล่าวคือว่าเป็นการนำเอาอารมณ์ความรู้สึกเข้ามาในงานศิลปะทางศาสนานะคะ เพื่อที่จะดึงให้คนเข้ามามีความรู้สึกมีส่วนร่วม แล้วก็ซาบซึ้งประทับใจกับเรื่องราวของศาสนานั่นเองค่ะ หรือว่าถ้าเราลองเทียบนะคะกับงานในยุคเรเนซองส์ค่ะ เราก็จะได้เห็นชัดๆเลยนะคะ ลองดูรูปปั้นเดวิดค่ะของไมเคิลแองเจโลนะคะ เทียบกับเดวิดสไตล์บาโรกของแบนินี่ค่ะ เดวิดที่ว่านี้นะคะมาจากตำนานเดวิดหนุ่มน้อยผู้ล้มยักษ์โกไลแอตนะคะ แต่เดวิดของยุคเรเนซองส์เนี่ยจะยืนหล่อๆนะคะ โชว์กล้ามเนื้อแล้วก็แสดงความสง่างามนะคะ ให้เห็นถึงความสง่างามและความเข้าใจใน anatomy ของมนุษย์นะคะ แต่ว่า เดวิดในแบบของบาโรกนะคะจะมีความ dramatic กว่านั้นเยอะค่ะแบร์นินีเนี่ยเลือกเล่าเรื่องของเดวิดเนี่ยในช่วงที่กำลังต่อสู้กับยักษ์โกไลแอทอยู่นะคะคือตามตำนานเนี่ยนะคะเดวิดเนี่ยเป็นมนุษย์ใช่ไหมคะแล้วก็โกไลแอทเนี่ยก็เป็นยักษ์ที่ตัวใหญ่กว่าเยอะมากคือเดวิดเนี่ยสามารถที่จะชนะยักษ์โกไลแอทได้นะคะด้วยการใช้หินกับหนังสติ๊กค่ะคือเป็นหนังสติ๊กแบบโบราณนะคะเข้าใจว่าอยู่ในผ้าแล้วก็หมุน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 แล้วก็แบบโยนไปแล้วก็เหมือนกับว่าจะโดนที่กลางหน้าผากของโกไลแอทยักษ์ก็เลยล้มไปเลยอันนี้คือตำนานของเดวิดกับโกไลแอทนะคะทีนี้เนี่ยในเดวิดของแบนินี่เนี่ยภาพแกะสลักนี้นะคะเดวิดเนี่ยกำลังจะโยนหินค่ะสีหน้าเนี่ยก็คือหน้านิ่วคิ้วขมวดนะคะเอาจริงเอาจังกับการต่อสู้นะคะคือเทียบกับเดวิดในยุคเรเนซองส์เนี่ยแทบจะเป็นเทพเจ้าไปแล้วนะคะแต่ว่าเดวิดแบบบาโรกเนี่ยคือการแสดงออกทางอารมณ์นะคะราวกับว่าเรากำลังดูการแสดงของนักแสดงนั่นเองค่ะ ดูกันมาสักพักแล้วนะคะอยากจะขอชวนคุณผู้ชมทาง YouTube นะคะมาร่วมสนับสนุนเราเป็นรายเดือนค่ะผ่านทางการกดปุ่มสมัครนะคะหรือปุ่มจอยค่ะที่อยู่ทางข้างปุ่ม subscribe นะคะอย่าลืมว่าคุณผู้ชมสามารถสนับสนุนพวกเราได้ผ่านทางบัญชีธนาคารที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้เลยนะคะมาที่งานจิตรกรรมบาโรกกันบ้างนะคะศิลปินที่มักจะถูกจัดไว้ในหมวดบาโรกนะคะก็เช่นพีเตอร์พอลรูเบนส์นะคะเป็นชาวเฟลมิชค่ะดินแดนที่ในปัจจุบันเนี่ยก็คือประเทศเนเธอร์แลนด์และเบลเยียมนะคะภาพ The Elevation of the Cross นะคะซึ่งเป็นภาพของการที่พระเยซูเนี่ยถูกตอกติดกับไม้กางเขนแล้วก็ไม้กางเขนถูกยกขึ้นมาตั้งเนี่ยนะคะก็จะเห็นอิทธิพลจากยุคเรเนซองส์อย่างชัดเจนค่ะเช่นการวาดกล้ามเนื้อนะคะที่โชว์ skill ความเข้าใจในเรื่อง anatomy ของร่างกายเป็นอย่างดีนะคะแต่ว่าท่าทางของตัวแบบเนี่ยจะคล้ายกับยุค Mannerism ค่ะคือจะไม่ pose ท่าธรรมดาธรรมดานะคะจะเป็นท่าทางที่วาดยากๆนะคะตัวบิดเอียงส่วนจุดที่ทำให้เกิดความรู้สึกที่บาโรกที่สุดและโดดเด่นมากกว่างานยุคก่อนเนี่ยก็คือองค์ประกอบภาพค่ะ เทียบกับในยุคเรเนซองส์นะคะเราอาจจะเห็นการจัดองค์ประกอบภาพที่ค่อนข้างจะสมดุลค่ะดูเป็นสี่เหลี่ยมดูเป็นสามเหลี่ยมนะคะแต่ภาพนี้เนี่ยมีตัวของพระเยซูพาดเป็นแนวทะแยงอยู่กลางภาพค่ะซึ่งให้ความรู้สึกที่ขัดกับสายตานะคะเพื่อเสริมให้เกิดความรู้สึกหนักนะคะเกิดความรู้สึกว่าพระองค์เนี่ยกำลังแบกความทุกข์เอาไว้และเช่นเดียวกันกับรูปปั้นเดวิดนะคะที่ภาพเนี่ยจะจับเอาช่วงเวลาชั่วขณะหนึ่งที่กำลังมี action กันอยู่เนี่ยซึ่งนี่ก็คือลักษณะที่สำคัญของศิลปะแนวบาโรกนั่นเองค่ะการแสดงออกที่ dramatic นะคะจะกินใจคนดูประหนึ่งว่ากำลังชมละครอยู่ค่ะสิ่งนี้เนี่ยได้ถูกนำมาใช้เล่าเรื่องทางศาสนาของศาสนาจักรคาทอลิกค่ะ อีกคนหนึ่งที่น่าจะพูดถึงนะคะก็คือมิเคิลแองเจโล ดาคาราวาจิโอค่ะจิตรกรผู้โด่งดังแห่งกรุงโรมนะคะจุดเด่นของเขานะคะก็คือเทคนิคที่ชื่อว่า chiaroscuro ค่ะซึ่งเป็นเทคนิคการใช้ความต่างของสีนะคะใช้สี low key หรือว่าสีที่เข้มค่ะเช่นสีดำนะคะเพื่อสร้างภาพลวงตาว่ามีแสงเงาตกกระทบอยู่ในภาพอารมณ์จะคล้ายกับว่า มีสปอตไลท์หรือว่ามีไฟ follow แบบละครเวทีฉายเข้ามาในภาพค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเทคนิคที่มีมาตั้งแต่สมัยเรเนซองส์นะคะ แต่คาราวักโจเนี่ยเป็นคนที่ใช้เทคนิคนี้ได้ดีมาก เรียกว่าเป็นเจ้าพ่อแห่งแสงเงา dramatic เลยก็ว่าได้นะคะ บวกกับความสมจริงของตัวแบบค่ะ ดูแล้วจะรู้สึกขนลุกมากๆเลยค่ะ งานที่โด่งดังมากชิ้นหนึ่งนะคะ ก็คือ The Calling of Saint Matthew ค่ะ เล่าเรื่องของนักบุญแมทธิวนะคะ ได้ยินเสียงเรียกของพระเยซูค่ะ แต่ในภาพเนี่ยมีแค่ลำแสงนะคะที่พาดผ่านเข้ามาในห้องเป็นตัวแทนของพระเยซูค่ะ ไม่มีตัวพระเยซูนะคะ ไม่มีออร่า ไม่มีเทวดานางฟ้าใด ๆ เป็นภาพที่ดูเป็นธรรมชาติ และแสดงเหตุการณ์ชั่วขณะค่ะ ที่แสนจะ dramatic เลย นี่แหละคือจิตรกรรมแบบบาโร้กค่ะ หรือว่าเรากลับมาที่เดวิดนะคะ เดวิดที่ล้มยักษ์โกไลแอตเนี่ยค่ะ ที่เราได้คุยกันไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นเดวิดเวอร์ชั่นของคาราวักจิโอนะคะ ก็มีเหมือนกันค่ะ เดวิดน้อยเนี่ยดูอ่อนโยนนะคะทำหน้าเศร้าแฝงความรู้สึกอะไรบางอย่างไว้นะคะ แต่ในมือเนี่ยก็ถือหัวยักษ์ไว้ค่ะ ดูสยองสยองนะคะ แต่ว่าก็มีเสน่ห์มากแบบละสายตายากมากเลยค่ะ ศิลปะในสไตล์บาโร้กนะคะ ถึงจะมีที่มาที่ไปเริ่มมาจากการปฏิรูปศาสนานะคะ แต่ก็ไม่ได้แปลว่างานในยุคนี้เนี่ยจะเป็นงานที่เกี่ยวกับศาสนาไปซะทั้งหมด เช่น ในกลุ่มจักรวรรดิต่างๆนะคะ ฝรั่งเศส สเปน และโปรตุเกสเนี่ยต่างก็ได้รับอิทธิพลบาโร้กมาเต็มๆ ผ่านทางนิกายโรมันคาทอลิกนะคะ บรรดาชนชั้นปกครองในยุโรปก็เอาสไตล์ของบาโร้กเนี่ยมาใช้สร้างพระราชวังนะคะ เช่น พระราชวังแวร์ซายค่ะ ถึงจะสร้างเสร็จในศตวรรษที่ 18 นะคะ แต่ก็ได้รับอิทธิพลจากบาโร้กมาเต็มๆค่ะ ทั้งนี้เนี่ยก็เพื่อแสดงออกถึงอำนาจบารมีและที่สำคัญคือฐานะของกษัตริย์ด้วยนะคะ หรือว่าการเผยแพร่ศาสนาไปตามที่ต่างๆของโลกค่ะ โดยนักบวชคาทอลิกคณะเยซูอิตนะคะ ก็ทำให้ในประเทศอาณานิคมต่างๆของสเปนหรือโปรตุเกสเนี่ยสร้างโบสถ์เป็นสไตล์บาโร้กไปด้วยค่ะ เช่นในฟิลิปปินส์หรือว่าในอเมริกาใต้นะคะ ซึ่งเมื่อเราพูดถึงสเปนนะคะ เราก็จะข้ามจิตรกรยุคบาโรกคนนี้ไปไม่ได้เลยค่ะดิเอโก บาลาสเกสนะคะ ภาพที่ดังที่สุดของเขานะคะ ชื่อว่าลาสมานินาสซึ่งถูกจัดให้เป็นภาพที่ก่อให้เกิดการคิดวิเคราะห์กันมากที่สุดในประวัติศาสตร์ศิลปะภาพหนึ่งเลยนะคะ คือไม่ใช่แค่ในยุคบาโรกแต่ว่าจนถึงวันนี้เนี่ยก็ยังถูกศึกษาและถกเถียงกันอยู่นะคะ ภาพนี้เนี่ยเป็นภาพที่กษัตริย์สเปนในขณะนั้นนะคะ พระเจ้าฟิลิเป้ที่ 4 ค่ะ เป็นผู้ว่าจ้างให้วาดขึ้นนะคะ ส่วนเด็กผู้หญิงตรงกลางภาพค่ะ คือเจ้าหญิงมาร์กาเร็ตเทเรซานะคะ พระธิดาเพียงพระองค์เดียวของพระเจ้าฟิลิเป้ที่ 4 ค่ะ ลาสเมนินัสนะคะ เป็นภาพที่บ้าพลังสุดๆเลยค่ะ มีขนาดสูงถึง 10 ฟุตนะคะ และอัดแน่นไปด้วยปริศนามากมายค่ะ ดูผ่านๆนะคะ อาจจะรู้สึกว่าก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แต่ว่ามองไปสักพักเนี่ยเราจะพบว่าในภาพนี้เนี่ยมีคนถึง 11 คนเลยค่ะ บวกสุนัขอีก 1 ตัวนะคะ มีจุดรวมสายตาประมาณ 2-3 จุด คือนอกจากเจ้าหญิงนะคะ ที่มีแสงสว่างจากหน้าต่างเนี่ยส่องเข้ามากระทบให้ดูโดดเด่นแล้วเนี่ยนะคะ ก็ยังมีผู้ชายค่ะที่กำลังเดินออกจากห้องที่อยู่ที่จุดรวมสายตาพอดี แต่ก็ยังไม่หมดนะคะ พอเรามองไปที่ไฟบนเพดานค่ะ ก็ยังนำสายตาเราไปโฟกัสที่กรอบรูปที่อยู่ข้างหลังห้องอีก แล้วทำไมถึงตั้งชื่อภาพว่า Las Meninas ซึ่งแปลว่าคนรับใช้ ทั้งๆที่ subject ที่ชัดเจนของภาพเนี่ยคือภาพของเจ้าหญิง ถ้ามองไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะเห็นว่ามีตัวของผู้วาดนะคะ หรือว่าตัวดิเอโก บาลาสเกสเนี่ยยืนอยู่ในภาพด้วย เหมือนเขากำลังวาดภาพนี้อยู่หรือเปล่า แต่ว่าเขาจะไปอยู่ในภาพได้ยังไง ยังมีอีกนะคะทำไมด้านซ้ายของรูปเนี่ยถึงมีด้านหลังของ canvas อยู่ นี่คือภาพแทนสายตาของใครกันแน่คะ Las Meninas เนี่ยค่ะดังเพราะว่าความยุ่งเหยิงแบบนี้ละค่ะ ผ่านมากี่ร้อยปีนะคะ ก็ยังมีคนเขียนถึงค่ะ วิเคราะห์อยู่แบบไม่จบสิ้นนะคะ เราก็ขอนำเอาจุดสังเกตที่ฮิตที่สุดมาเล่าแค่เรื่องเดียวก็พอค่ะ เดี๋ยวคลิปจะยาว 3 ชั่วโมงไปซะก่อนนะคะ จุดสังเกตนี้เนี่ยก็คือเริ่มที่กรอบรูปที่อยู่หลังห้องเขาว่ากันว่านะคะ ทั้งสองคนที่อยู่ในกรอบรูปจริง ๆ แล้วเนี่ยก็คือผู้ที่ว่าจ้างบาลาสเกสมาวาดรูปนี้นะคะ ซึ่งก็คือพระเจ้าฟิลิเป้ที่ 4 กับพระราชินีมาริอันนานะคะ และรูปวาดที่อยู่ข้างหลังห้องที่เห็นนั้นเนี่ยก็คือไม่ใช่รูปวาดด้วยซ้ำไปนะคะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเป็นกระจกเงาต่างหากค่ะ ที่กำลังสะท้อนทั้งคู่ที่นั่งเป็นแบบอยู่หลัง canvas นั่นเองนะคะ และเราผู้ชมภาพนะคะ ก็กำลังมองภาพนี้เนี่ยผ่านสายตาของพระราชาและพระราชินีนะคะ ในขณะที่ทรงนั่งเป็นแบบให้บาลาสเกสวาดรูปอยู่นั่นเองค่ะ โอ้โห นึกตามแล้วหัวแทบระเบิดเลยนะคะ คิดได้ยังไงคะเนี่ยคือโอเคเยอะจริง ๆ อันนี้คือเยอะมากแน่นอน ซึ่งจุดสังเกตนี้นะคะ ก็แสดงให้เห็นว่าบาลาสเกสเนี่ยพยายามที่จะเบลอเส้นแบ่งระหว่างความจริงกับภาพวาดนะคะ ก้าวข้ามข้อจำกัดที่ว่ารูปวาดเนี่ยต้องดูแต่สิ่งที่อยู่ในกรอบรูปเท่านั้น คุณผู้ชมคิดว่ายังไงคะ จิตรกรคนนี้ตั้งใจทำให้มีความยุ่งเหยิงขนาดนี้ หรือว่าเป็นแค่ความบังเอิญ หรือว่าคนดูรูปเนี่ยคิดมากกันไปเอง หรือว่ามันจะสำคัญตรงไหน หรือว่าจะแคร์ทำไมคะ คนวาดก็ไม่อยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งนี้เนี่ยก็ทำให้เกิดการถกเถียงการพูดคุยกันนะคะ จนเกิดเป็นทฤษฎีต่างๆ มากมายมาเป็นหลายร้อยปีแล้วค่ะ และแม้ว่าสไตล์บาโร้กนะคะจะแพร่หลายขยายอิทธิพลออกไปเนี่ยเนื่องจากความต้องการของศาสนาจักรคาทอลิก แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าในประเทศหรือว่าดินแดนที่นิกายโปรเตสแตนต์เฟื่องฟูแบบยุโรปตอนเหนือ จะไม่ได้รับอิทธิพลของสไตล์บาโร้กนะคะ อย่างเช่นในสาธารณรัฐดัตช์ค่ะในศตวรรษที่ 17 หรือว่าประเทศเนเธอร์แลนด์ในปัจจุบันค่ะ ก็อยู่ในยุคที่เราเรียกกันว่าเป็นยุคทองของดัตช์นะคะ หรือว่า The Dutch Golden Age ค่ะ เป็นยุคที่การค้าเฟื่องฟูนะคะ ชนชั้นพ่อค้าวานิชเนี่ยมีอิทธิพลมากกว่ากษัตริย์ บริษัท Dutch East India Company เนี่ยแพร่ขยายการค้าไปทั่วโลกนะคะ ในประเทศอาณานิคมต่างๆ มากมายค่ะ แม้ว่านิกายโปรเตสแตนต์นะคะ จะไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ในงานศิลปะหรือสถาปัตยกรรมมากเท่าทางคาทอลิกนะคะ ซึ่งทำให้ผลงานของศิลปินในยุคทองของดัตช์นี้เนี่ยไม่ได้เล่าเรื่องของชนชั้นปกครองนะคะ ไม่ได้เล่าเรื่องของทางศาสนานะคะ แต่ว่า จะเน้นวาดรูปชีวิตประจำวันของชนชั้นกลางค่ะ ด้วยลีลาและเทคนิคแบบบาโร้กนะคะ คือจับเอาชั่ววินาทีขณะกิจกรรมต่างๆค่ะ ด้วยแสงเงาที่ dramatic นะคะ เต็มไปด้วยเทคนิคแพรวๆค่ะ ที่สืบเนื่องมาจากยุคเรเนซองส์นะคะ ศิลปินชื่อดังในยุคนี้ของทางดัตช์นะคะ ก็อย่างเช่นเรมแบรนด์ค่ะ ศิลปินอีกคนหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ ก็คือโยฮันเนสเวอร์เมียภาพของเขาเนี่ยจะวาดภาพชีวิตของชนชั้นกลางนะคะ จากในห้องที่เป็นสตูดิโอของเขาจะเป็นส่วนใหญ่ แสงและเงาสมจริงและอ่อนโยนมากนะคะ แต่ก็เต็มไปด้วยรายละเอียดค่ะ อย่างเช่น ภาพหญิงสาวอ่านจดหมายอยู่ข้างหน้าต่างค่ะ เวอร์เมียเนี่ยตั้งใจขยับหน้าต่างนะคะ ให้ได้องศากับแสงค่ะ เพื่อที่แสงเนี่ยจะได้สะท้อนเงาจางๆของตัวแบบด้วย ชีวิตของเวอร์เมียนะคะค่อนข้างลึกลับค่ะ เพราะว่ากว่าเขาจะถูกค้นพบแล้วก็มีชื่อเสียงเนี่ยก็เป็นช่วงศตวรรษที่ 19 แล้วนะคะ ก็คือหลังจากที่เขาเสียชีวิตไปแล้วเกือบ 200 ปีค่ะ ภาพเหมือนของเขาที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เนี่ยก็ยังไม่มีการยืนยันด้วยซ้ำนะคะว่านี่คือเวอร์เมียตัวจริงๆ เวอร์เมียเนี่ยวาดรูปด้วยความละเอียดค่ะ แล้วก็ใช้เวลามากนะคะทำให้ผลิตผลงานได้น้อยค่ะ ประกอบกับอายุที่ค่อนข้างสั้นนะคะ คือว่าเสียชีวิตไปตั้งแต่อายุเพียง 40 ต้นๆนะคะทำให้ภาพที่ได้รับการยืนยันว่าเป็นภาพของเวอร์เมียจริงๆเนี่ยมีเพียง 36 ภาพเท่านั้นค่ะ และเขาก็ยังยากจนมากด้วยนะคะ แล้วก็เสียชีวิตไปพร้อมกับหนี้สินมากมายค่ะ ทั้งนี้นะคะถึงแม้ว่าเวอร์เมียเนี่ยจะค่อนข้างยากจนนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังเป็นคนที่ชอบใช้สีเยอะๆค่ะ แล้วก็เลือกใช้สีคุณภาพดีที่มีราคาแพงด้วยนะคะ อย่างเช่น สีฟ้านะคะ หรือว่าสีอัลตรามารีนค่ะ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเป็นสีที่สังเคราะห์ทางเคมีไม่ได้นะคะ ต้องผลิตจากหินชนิดหนึ่งค่ะ ที่หาได้ในแถบอัฟกานิสถานเท่านั้นนะคะ ราคาแพงกว่าทองซะอีกนะคะ สีนี้นะคะ ถึงอย่างนั้นเนี่ยหลาย ๆ ภาพของเวอร์เมียเนี่ยก็ยังมีสีฟ้าเป็นหลักค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีราคาแพงนะคะ แต่ว่าก็ได้ผลคุ้มค่านะคะ เพราะว่าสีนี้เนี่ยเป็นสีที่สวยติดทนนานมาเป็นเวลาหลายร้อยปีเลยค่ะ ส่วนภาพที่ดังที่สุดของเวอร์เมียนะคะ ก็คือ Girl with a Pearl Earring ค่ะ หรือว่าที่ถูกเรียกว่าเป็นโมนาลิซาของยุโรปเหนือนะคะ เพราะว่านอกจากสีหน้าและแววตาที่มีเสน่ห์ลึกลับเหมือนกันแล้วเนี่ยผู้หญิงในภาพนี้เนี่ยก็ยังไม่มีใครรู้ค่ะว่าจริง ๆ แล้วเธอเป็นใครนะคะ มีตัวตนจริง ๆ หรือเปล่านะคะ เช่นเดียวกันกับโมนาลิซาเลยค่ะ ทางพื้นหลังของภาพนะคะ เป็นสีดำค่ะ ตามแบบเทคนิค Chiaroscuro นะคะ และไฮไลท์นะคะคือต่างหูค่ะ ที่ดึงความสนใจที่สุดในภาพเลยนะคะ คือทุกคนจะต้องพยายามเห็นต่างหูพยายามจะดูต่างหูเนี่ยนะคะ คือถ้ามองเข้าไปใกล้ๆภาพนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าไข่มุกเนี่ยเป็นแค่เพียงฝีแปรงพู่กันเนี่ยเพียงแค่ 2-3 stroke เท่านั้นเองนะคะ ไม่ได้วาดแบบเต็มเป็นวงกลม เหมือนว่าเป็นลูกไข่มุกจริงจังนะคะ ไม่มีสายห้อยกับหูของนางแบบเลยด้วยซ้ำเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นเทคนิคที่เหนือชั้นของเวอร์เมียนะคะ ซึ่งเชี่ยวชาญเรื่องการใช้แสงมากจริงๆ ถึงกับสร้างภาพลวงตาได้ขนาดนี้ค่ะ แล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่ว่าคนก็ยังสงสัยกันอยู่จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ว่าไข่มุกเม็ดขนาดนี้เนี่ยน่าจะราคาแพงสุดๆเลยเวอร์เมียเนี่ยไม่ใช่ศิลปินที่มีเงินนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่รู้ว่าไปหาไข่มุกประดับเม็ดนี้มาจากไหนนะคะ บางคนเนี่ยก็เดาว่าอาจจะเป็นต่างหูที่ทำจากโลหะบางอย่างที่ขัดจนเงามากนะคะ จนสะท้อนแสงได้เช่นเดียวกันกับไข่มุก นอกจากงานทางด้าน visual แล้วนะคะ ในสมัยบาโรกเนี่ยก็ยังมีดนตรีค่ะ เกิดดนตรีที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเองนะคะ การแสดงโอเปร่าค่ะ ก็เกิดขึ้นในยุคสมัยของบาโรกนี่เองค่ะ หลังจากยุคบาโรกนะคะ ก็มีสไตล์ที่ตามกันมาติดๆแบบคล้ายๆ ว่าเป็นพี่น้องกันในยุคหลังนะคะ เรียกว่าร็อกโคโค่ค่ะ เราอาจจะนิยามสไตล์ร็อกโคโค่นะคะ ว่าเป็นสไตล์ฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งพาสเทลอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าจะมีความน่ารักนะคะ ความ soft ลงไม่ดราม่าแรงมากนะคะร็อกโคโค่เนี่ยเริ่มต้นที่ฝรั่งเศสค่ะ ในราชสำนักของพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 นี่เองนะคะ ภาพดังๆเนี่ยที่คุณอาจจะเคยเห็นผ่านตามมาบ้างเนี่ยก็คือภาพ The Swing นะคะของชองออนเรฟราโกนาค่ะ หรือว่า Blue Boy ค่ะของโทมัสเกนส์เบโรนะคะ หรือ Summer Pastoral ของฟรองซัวบูแชร์ค่ะ หลังจากยุครุ่งเรืองของความเยอะความดราม่าและความฟรุ้งฟริ้งแล้วเนี่ยนะคะ คนเนี่ยก็เริ่มจะโหยหาความมินิมอลแล้วก็ความเรียบง่ายกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ โลกศิลปะเนี่ยจึงได้ก้าวเข้าสู่ยุคนีโอคลาสสิกนะคะ ซึ่งเราก็จะมาพูดถึงกันในคลิปต่อๆไปค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ คุณคิดว่าศิลปะบาโรกเนี่ยยังคงเรียกได้ว่าเป็นศิลปะที่ mass อยู่ได้หรือเปล่าคะ ทางเราเนี่ยคิดว่ายังได้อยู่นะคะ เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยสถาปัตยกรรมและงานศิลปะสไตล์บาโรกเนี่ยก็ยังได้รับความสนใจ คนก็แห่กันไปดูแบบแน่นขนาดตลอดตลอดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในโรมฝรั่งเศส หรือแม้กระทั่งที่เดรสเดนในเยอรมันนะคะ ซึ่งมีมหาวิหารสไตล์บาโรกของคริสตจักรลูเทอรันค่ะ ถือเป็นแลนด์มาร์คที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณผู้ชมมีความสุขกับการศึกษาประวัติศาสตร์ศิลปะนะคะ อยากจะขอชวนคุณผู้ชมทาง YouTube นะคะ มาร่วมสนับสนุนเราเป็นรายเดือนค่ะ ผ่านทางการกดปุ่มสมัครนะคะ หรือปุ่มจอยค่ะ ที่อยู่ทางข้างปุ่ม subscribe นะคะ แล้วก็เลือกแพ็กเกจในการสนับสนุนเราค่ะ ก่อนจากกันนะคะ ก็อยากจะขอเชิญชวนคุณผู้ชมมาสนับสนุนพวกเราได้ผ่านทางบัญชีธนาคารที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ